สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ตรงกับวันที่ 13 พฤศจิกายน 2564 นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอวังน้ำเขียวนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นบรรยากาศ การเดินทางเพื่อไปชมกระทิงนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูตั้งแต่ทางเข้ามานะครับเพราะว่าเรามาตอนกลางคืนนะครับ ทางเข้ามาในตลาด 79 นะครับ ที่เป็นเส้นหลักนะครับเชื่อมตรงถึงเขาใหญ่นะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายเพื่อจะ ขึ้นเขาไปดูกระทิงกันนะครับ เส้นหลัก เป็นชมบรรยากาศยาวๆไว้ด้วยกันนะครับนี่ ภาพสวยๆนะครับการเดินทางที่ผมไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ไม่ค่อยได้เดินทางในบรรยากาศ แบบนี้ครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปหา ขึ้นไปในภูเขานะครับเพื่อจะได้ ชมกระทิงในเขตอุทยาน เขาแผงม้านะครับผม ครับเราเข้ามาแล้วนะครับนี่คือเส้นทางระหว่าง ขึ้นเขานะครับเพื่อไปดูกระทิงนี่ เจอทุกสภาพ ถนนนะครับ เป็นสวน
ปลูกมะละกอ
ผลไม้ของชาวบ้านนะครับเข้ามาเลาะตามหมู่บ้านมานะครับแต่ก็มีป้ายบอกว่าจุดชมกระทิงนะครับ นี่ครับถนนตอนนี้เรามารถเล็กนะครับซึ่งก็เจอกับสภาพถนนแบบนี้ก็ ถือว่าโหดอยู่นะครับ แต่ก็เห็น นักท่องเที่ยวเดินทางไปก็เลยตามกันมานะครับนักท่องเที่ยวใช้รถเล็กเหมือนกันนะครับ ถ้าเหมาะจริงๆก็จะฟูลวิวนะครับน่าจะดีกว่านะครับสำหรับการมาเที่ยวแบบนี้นะครับ ผมก็ได้มีโอกาสเดินทางมาทำงานนะครับก็ถือโอกาส เก็บประสบการณ์ในการเดินทางมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับ ผู้รับชมนิคมออนทัวร์นะครับ มาเดินทางด้วยกันนะครับ ต้องบอกว่าผมก็ไม่เคยมานะครับเส้นทางแบบนี้ นี่เราเลาะไปเรื่อยๆนะครับ คนที่นั่งข้างๆผมก็ กลัวอยู่นะครับไม่เคยมาเราไม่เคยได้ท่องเที่ยวแบบเชิงลุยๆแบบนี้นะครับ
อะไรสุก
ถนนก็คดเคี้ยวนะครับ
พูดโทรศัพท์ไม่ขาวๆอยู่
เราก็ชินกับถนนทุ่งนาซะส่วนมากนะครับ <laughs> เพราะว่าบ้านเราไม่มีภูเขานะครับก็
โอ้
เลาะมาตามเส้นทางนี้แหละครับ บรรยากาศ สวยมากนะครับ รอบข้างก็เป็น ภูเขานะครับนี่ครับมองเห็นอยู่เราจะไปเขาลูกข้างหน้านี่แหละครับ เพื่อจะไป ดูจุดชมกระทิงนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะเจอหรือเปล่านะครับแต่เราก็
ที่เขาเห็นท่องเที่ยว
ได้มาถึงแล้วก็
มีของเองเขาจะ
ต้องมานะครับ กลัวจะเสียโอกาส
จุดท่องเที่ยว
ไป
ในการเดินทางมาที่นี่นะครับ
ของเมือง เนาะจ้ะเนาะ
นี่นะครับทางก็เป็น
ทางมันจะแบบ
ถนน
ขาว
ดินนะครับฝนตกน่าจะลำบากอยู่นะครับ ชาวบ้านก็มีป้ายข้างรั้วนะครับว่าขับขี่เบาๆนะครับเพราะว่าฝุ่นมันเยอะนะครับกระทบกับชาวบ้านนะครับ
ถนนยังบ่ทันถึง
มีผลกระทบ ระยะ ประมาณหมู่บ้านหนึ่งนะครับที่เป็นถนนแบบนี้นะครับ เขาก็มีบ้านติดถนนกัน เป็นคนพื้นที่นะครับ ลักษณะ มีป้ายบอกว่าให้ไปช้าๆนะครับ เพื่อไม่ให้ ฝุ่นมันฟุ้งนะครับ
อืมตรงนี้
รถน่าจะวันนี้ก็ ตรงวันเสาร์นะครับรถก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับสวนลงมา ครับก็จะมีทางคดเคี้ยวเป็นช่วงๆนะครับแล้วก็ ค่อยๆไต่ไปนะครับนี่ครับมีขรุขระด้วยนะครับ ทางขึ้นเขานะครับ ใช้เกียร์ต่ำนะครับ บางคนที่ชินอยู่แล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรผมไม่ค่อยได้มาภูเขาเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเราเข้าสู่ทาง ถนนลาดยางแล้วนะครับ เป็นเส้นทางเล็กนะครับเวลารถสวนมาก็ค่อยๆหลบกันนะครับ แต่ก็ได้ feel ดีนะครับ feel ผจญภัย นะครับ นี่นะครับเหมือนกับเราอยู่ใกล้ท้องฟ้าเลยนะครับขึ้นเขาช่วงเมื่อกี้เนี่ยครับนี่ครับ มันขึ้นไปหาก้อนเมฆเลยนะครับ เราใกล้จะถึงแล้วนะครับเราเห็น หลังคาอุทยานแล้วนะครับนี่ครับ โค้ง ค่าผ่าน100 บาทนะครับเราเห็นป้ายแล้วนะครับ ครับวันนี้ก็ได้มาเขาแผงม้านะครับตรงนี้ตรงจุดชมกระทิงนะครับขึ้นมาก็สูงพอสมควรรถเบรกไหม้เลยครับ มากับเฟื่องฟ้านะครับนี่ครับ
ดีค่ะ
เจ้าของทริปนะครับพามาเที่ยวเขาแผงม้าวันนี้นะครับ ก็ถือว่ามาทำบุญนะครับที่วัดแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาเก็บบรรยากาศให้กับท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ นี่คือ
ทะเลหมอก
วันนี้ไม่มีแดดเลยครับฟ้ามันจะเป็นครึ้มๆแบบนี้ทั้งวันเลยวันนี้วันที่ 13 พฤศจิกายน 2564 นะครับ นี่คือบรรยากาศ รถเยอะนะครับ นักท่องเที่ยวก็จอดไว้ ริมถนนเลยมีเจ้าหน้าที่คอยมาโบกนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เห็นกระทิงนะครับวันนี้เราเห็นแต่ วิวที่สวยแล้วกันนะครับ ขึ้นมาสูงพอสมควรนะครับใช้เวลาเดินทางก็โคตรเคี้ยวนะครับเส้นทางที่เข้ามานะครับ กินเบรกไหมเลยผม
นี่แหละเนาะที่ทางรถลงไปใช่ไหมคุณ ค่อยขึ้นไปข้างบน
ค่อยๆขยับ นี่ครับนักท่องเที่ยวรถเยอะ เราก็อยู่ข้างล่างนะครับจุดชมกระทิงครับตรงที่เรายืนอยู่นี่ก็เห็นรอยอยู่นะครับรอยเท้าของกระทิง นะครับ ข้างบนของเราเป็นอุทยานนะครับแต่เราไม่ได้ขึ้นไปนะครับเพราะว่ารถเยอะวันนี้ผมก็อยู่ ก่อนทางเข้านะครับมีเจ้าหน้าที่คอยบอกว่าจอดรอเป็นช่วงๆแต่ ก็ขอเก็บภาพตรงนี้นะครับนี่คือข้างหน้าเรานะครับที่เขาดูกระทิงกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่เห็นนะครับ รอยเท้าก็อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละครับ ตรงผมยืนอยู่ก็เห็นรอยเท้ากระทิง
มันรถรถใหม่
นะครับ
อืม อืม
ครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศการเดินทางมาขึ้นภูเขานะครับ ที่เขาแผงม้านะครับ ก็เก็บบรรยากาศสวยๆแล้วก็อากาศดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ